ยูทูบเบอร์สายกีฬาไฟแรงกับคุณโจ้เต็มข้อ
นี่ คนตามนี่ห้าแสนกว่านะครับ
อ่า แต่เราเริ่มมาแรปได้ยังไง
แล้วก็ตอนนั้นมันมีกระแส
อืม
Rap Is Now ลองแรปบ้างดีกว่า
เดี๋ยวให้คนนี้โชว์ดีกว่า
ที่โจ้นั้นมาวันนี้นั่นมาดีๆ มาเป็นแขกบ้านเราอ้าว
อ่า
ปีหน้าคิดว่าทีมตัวเองอาร์เซนอลจะจบอันดับไหน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 411PLAY เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับรายการกูคือแฟนบอลอีกรอบฮะ
กูคือแฟนบอล
วันนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์สายกีฬาไฟแรงกับคุณโจ้เต็มข้อ
ฉายาเขามีโจไอซ์
เรียกโจ้แล้วกัน
อ่า
เบิร์กเออต้องเรียกอย่างงี้ที่มาผมรู้ เพราะว่าผมเด็กเดียวกันไอซ์เบิร์กนี่คือนี่เลย ชอบเดนิสเบิร์กแคมป์
เบิร์กแคมป์อื
อ่า
ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ม
เออ วันนี้คึกคัก
เริ่มชอบตัวเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ย ตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำเพจเลยป่ะ
ใช่คือตอนนั้นดูบอลโลกตอน98
อืมโอ้
เราเห็นเบิร์กแคมป์เนี่ยฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนมั้ง
อ
อืม
แล้วเราก็แบบเฮ้ยชอบเราก็เลยตามมาเชียร์
ืม
ทำไมถึงได้ถูกใจเดนิสเบิร์กแคมป์
เอาจริงจำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะแบบลีลา
รีรา
ซิกคลาสสิกโ
ใช่คลาสสิกอะไรเงี้ย
พริ้วไหว
หเล่น
ผมชอบสามคนมีเบิร์กแคมป์มีเบเบโต้แล้วก็เบียร์หก
อ่า
อืม
อ่า
ใช่แต่ว่าคนอื่นน่ะผมไม่รู้จะตามยังไงไงเพราะว่าตอนนั้นผมด้วยความเป็นเด็กผมก็ดูแบบถ่ายทอดสดฟุตบอลเงี้ย
อ่า อืม
อ่า
ช่องเก้า We on the Hot Kick อะไรเงี้ยผมก็ดูแค่นั้นแหละ
อ่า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 
จุดเริ่มต้นของการเชียร์อาร์เซนอลด้วย
ถูกต้องครับ
ถูกไหม หลังจากที่เราชอบเบิร์กแคมป์และอาร์เซนอลแล้วมาเป็นโจ้เต็มข้อได้ยังไง
ครับ คือเต็มข้อเนี่ยมันมาจากตอนนั้นผมดูเดี่ยวโน้ตดมน่าจะเป็นเดี่ยวหกมั้งพอพูดว่าเต็มข้ออะไรเงี้ยมันเป็นคำที่แบบมีพลัง
อืม อ่า อ
อืม
แล้วมันสื่อถึงฟุตบอลดีผมก็เลยแบบมาทำเป็นโปรเจกต์จบมหาลัยก่อน
๋อ
อืม
พอจะมาทำเพจปุ๊บเอ้ยเอาชื่อนี้ดีกว่าก็เลยเป็นเต็มข้อ
อืม อืม
ใช่
ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่การทำโปรเจกต์ตอนเรียนมหาลัย
ใช่ใช่
ออกมาเปิดเพจก็ใช้ชื่อนี้เลย
ใช่
แล้วเพจนี้เริ่มมานานยังครับ
น่าจะปี2012น่าจะสิบ
สองพันโอ้
สิบเอ็ดสิบสองปีได้แล้ว
โหถือถือว่านานมากเลยนะ
สิบปีสิบพอดีโจ้ก็ตอนนั้นเขาทำดูแลเพจกีฬาด้วยของเจมสปอร์ตอยู่เขาก็ทำด้วย
ครับ
โจก็พี่ผมทำอันนี้ด้วยเราก็มันทางเดียวอยู่แล้วน้องทำ
อ่า
ตอนนั้นเวลางานก็ไม่ทำงานก็ทำเพจตัวเอง
เอาเลย อ่า
ทำเพจ
ทำเพจตัวเองเลยไง
อ่ามันต้องอย่างนี้แหละ
แต่เขาบอกก่อนไงเขาบอกหัวหน้าก่อนว่าทำเลยนะทำเลย
อ่า อ่าอืม
สุดท้ายนี่รวยเลยนี่คนตามนี่ห้าแสนกว่านะครับ
อ่า จุดเด่นของเพจของเราเนี่ย มันเริ่มต้นจากการที่เราแรปหรือเปล่า
จริงเพจผมจะเป็นเน้นแบบข่าวฟุตบอลเอามาแซวเอามารับกันมากกว่าแต่ถ้าเป็น
อืม อ่า อ่า
YouTube จะเป็นการแรป
YouTube ก็อีกแบบหนึ่งใน Facebook ก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่
แต่เราเริ่มมาแรปได้ยังไง
คือตอนแรกผมเริ่มจากกลอนก่อน มีภาคบอลเงี้ยแล้วก็เอาเป็นใส่กลอนไปใส่ในในคลิปอะไร
อ่า อ่า
อ
เงี้ย แล้วก็ตอนนั้นมันมีกระแส
ืม
Rap Is Now
อืม
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะลองแรปบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็แรปไม่เป็นหรอก
อ่า
ผมก็แรปมั่วๆไปเงี้ย แต่ปรากฏว่าคนชอบอะไรเงี้ยนี่แหละเจอทางละ
อ่า ใครอยากติดตามสามารถไปดูโจ้แรปได้ที่ใน YouTube ของเต็มข้อ
ครับผม
มีเยอะมีเยอะ
ใช่ไหม นี่เดี๋ยวให้คนนี้โชว์ดีกว่า
ที่โจ้นั้นที่โจ้นั้นที่โจ้นั้นมาวันนี้นั่นมาดีๆ มาเป็นแขกบ้านเราอ้าว
อ่า
แล้วชอบอะไรศิลปินอะไรป่ะแรป
แต่ว่า แต่ก่อนผมฟังแบบ fucking hero อะไรเงี้ย
อื
ผมชอบแบบ
ม
เขาใช้ภาษาการสัมผัสอะไรเงี้ยผมชอบ
สมัยช่วงโจ้แบบวัยรุ่นเนี่ยพี่อยากรู้เฉยๆนะว่าเพลงแรปที่แบบโจ้ฟังก็คือยุคนี้ใช่ป่ะ
ครับ
Fucking Hero พวกนี้ป่ะ
อ่าสมัยก่อนมันก็จะมีแบบอาจิมอะไรเงี้ย
อ๋อดาจิ
อืม
ผมฟังใช่
มเนี่ยยุคดาจิมของพี่นี่โจยบอยโจยบอย
รักไทยไทย
อ่
อ่า
พี่นี่ถ้ายุคหลังๆก็จะเป็นไทเท
า
โอเ
ฮะ
อ่
ค
ไทเท
า
พูดเรื่องชีวิตส่วนตัวได้ไหมอ่าเขาเพิ่งแต่งงานนี่วันนี้ที่มาถ่ายนี่เพิ่งครบรอบแต่งงานไปหนึ่งปี
ได้ได้ครับ ครับ
อ๋อวันครบรอบพอดี
แต่งงานกับยูด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ช่องอะไรครับ
มิสเตชันครับผมไปติดตามกันได้
ก็ ติดตามกันได้
อ่ะแล้วไลฟ์สไตล์นอกจากฟุตบอลหรือเพลงแรปเนี่ยเรามีทำอะไรอย่างอื่นบ้างไหม
เอาจริงเป็นคนแบบว่าขี้อายอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก
อืม เราเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยเราไปเจอแฟนได้ยังไง
เจอกันในงาน YouTube นี่แหละ
อ๋ออุ๊ย
ใช่ เหมือนมีโอกาสได้นั่งโต๊ะเดียวกันเขาจะแบบเอ้ยคุยกันแล้วใครจะมาแบบ
อ๋อ
collab อะไรเงี้ยแล้วก็แบบชวนคุยอะไรเงี้ยแล้วก็สักพักก็แบบเริ่มสนิทกันเรื่อยๆแล้วเราก็แบบตอนนั้นเล่น Ragnarok ออนไลน์
อ่าอ๋อ
ก็เลยแบบสนิทกันเพราะเกมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำ YouTube ด้วยกัน
ก็ อ่า
ปกติไม่เล่นนี่เกมอ่ะ
ก็เลยเล่นวันนั้น
ก็เพิ่งเล่นนะ
น่ารักด้วยแฟนเขาว่า
ใครจีบใคร
เราคุยกันก่อนมากกว่าแล้วก็แบบเหมือนเราสองคนใครจีบกันเลยก็เข้าหากันทั้งคู่มากกว่า
อ่า อ่
อืม
ใช่ใช่
เธอดึงดูดฉัน
า
ฉันดึงดูดเธอเนี่ยเหรอ
อ่า
เธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ
อนาคตวางแผนไงปัจจุบัน
มีลูกไหม
plan ไว้เหมือนกันว่าอยากจะมีลูก
อืม
สักคนสองคน
อยากจะได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงคนผู้ชายคน
อ่าคิดว่าถ้าลูกชายไม่เชียร์อาร์เซนอล
ก็ไม่ต้องดูฟุตบอลไม่ใช่
ลูกจะ
จริงก็ไม่หรอกก็แล้วแต่เขาไม่ได้บังคับขนาดนั้น
อ่าตอนนั้นลูกอาจจะมาเชียร์แมนยูไงเพราะฉะนั้นแมนยูจะเก่งแล้ว
อืม
และในปีที่ผ่านมาอาร์เซนอลเนี่ยผลงานเนี่ยตอนแรกมาดีติดลมบนมากเลย
อืม
สุดท้ายมาผิดพลาดในช่วงท้าย
อืม ครับ
คิดยังไงบ้างกับทีม
ช่วงแรกอ่ะผมหวังแค่ top four แค่นั้นแหละเฮ้ยมาว่ะดูทรงแบบทุกอย่างมันมาหมดแล้ว
อืม
จนกระทั่ง จนกระทั่งที่เราแบบสะดุดไปเสมอสลายนัดอะไรเงี้ยแล้วก็แมนซิตี้เขาก็มาแรงเหลือเกินนะ
อ่า อืม
ก็สุดท้ายก็ต้องยอมรับไปว่าเราไม่ได้แชมป์ช่วงที่อาร์เซนอลนำอยู่อะแฟนลิเวอร์พูลก็มาคุยเฮ้ยเดี๋ยวรอดูนะ
ไปแผ่ว อ่า
ลิเวอร์พูลเขามีประสบการณ์มาแล้วเดี๋ยวรอดู
ซึ่งจุดเริ่มต้นของที่พ่ายก็คือลิเวอร์พูลนั่นแหละ
อ่า
ใช่ไปเสมอลิเวอร์พูลแล้วก็
ไปแมตช์นั้นแหละหลังจากนั้นก็สะดุดมาเรื่อย
แล้วชุดเนี้ยชอบใคร
ผมชอบโอเดกา passion อะไรเงี้ยเขาแบบ
น่าเล่นบอลฉลาดก็ยังเด็กอยู่เลย
ใช่ คนที่เสียดายคือชาก้า
ชาก้า
ๆอืม
เป็นเป็นคนที่โดนด่ามาเยอะมาก่อนแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดเหมือนแบบ
อ๋อ อืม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 แต่ก็ บิวตัวเองขึ้นมานะแบบ
ใช่เหมือน
อืม
พิพิสูจน์ตัวเอง
เขาแบบ
ปีหน้าคิดว่าทีมตัวเองอาร์เซนอลจะจบอันดับไหน
top four top four
ผมก็หวังแชมป์นะเพิ่มตรงแต่ก็ไม่กล้าพูดเต็มปาก
อ่า
เพราะว่าทำไม่ได้ขึ้นมา
เออเลย เออเลย
ผมขอหน้าเป้าอีกสักตัวหนึ่ง
อ่า
อ่ะเป็นวลาโฮวิชอะไรเงี้ย
อ่า
เชซุสก็ได้ไหมก็ได้นะแต่ว่า
แต่มันยังไม่เป็นหน้าเป้าสักทีเดียวเนี่ยในเพจคุณน่ะคุณมักจะตั้งกฎตัวเองไว้ว่า
ใช่
ถ้าไม่ได้ทำตามนั้นน่ะ คุณจะมีบทลงโทษของตัวเอง
อย่างฤดูกาลที่แล้วผมคือถ้าอาร์เซนอลเสียหนึ่งประตูอะผมจะวิดพื้นร้อยครั้ง
อ่า อ่า
ทุกวันนี้ยังไม่ได้วิดเลยนะ ฤดูกาลหน้าผมว่าจะเป็นแบบดึงข้อดึงข้อ
อ่าอ๋อ
อ่าใช่
ท้าเขาหน่อยดิอ่ะเราใครชนะใครแพ้
อ่าแมนยูแมนยูคิดว่าจบที่อะไร
วัด
พี่ว่าเอาอ่ะ ดันเต็มที่ได้ที่สี่
เอ้ยแต่พี่ว่าไม่ พี่ว่าแมนยูปีหน้ามาว่ะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวปีหน้าเรามาไอ้นี่กัน แข่งสองสอง
ทีมหมูเต้สองสอง
อ่า
วีก็ไปหาทีมแมนยูไปคนนึง เดี๋ยวเราทีมเซนอนเอาว่าเอาโจ้
โอเตะ
ได้ได้ได้
อ่าเราสู้อยู่แล้ว
ทีมแมนยูกับทีมอาร์เซนอล
อ่ะ โจ
อ่า
โย
อ่ะนี่นะ อ่ะโอเคไปพูดถึงเรื่องเพจเต็มข้อของเราเนี่ย
ได้อะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย มองอนาคตเนี่ยในเพจของเราเนี่ยอยากจะพัฒนาไปทางไหนหรืออยากจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปวะ
คิดไว้ก็มีแบบไปเตะบอลอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเห็นแบบ
อืม
creator YouTube ต่างประเทศอะไรเงี้ยแบบทำว่าเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าคนไทยก็แบบเหมือนยังน้อยอยู่อะไรอยากลองทำแล้วเราก็แบบชอบเตะบอลด้วยอะไรมันก็ต้องแบบมีเพื่อนมีทีมงานอะไรเงี้ยคุยกับพี่หนึ่งแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวทำด้วยกัน
ก็จะมี activity ดีๆ
มีโปรเจกต์ทำด้วยกัน
คือจะเป็นรายการแนวออกไป
อ่าเดี๋ยวทำคอนเทนต์
outdoor ข้างนอกมากขึ้น
ใช่ เดี๋ยวเราไปเชิญแบบว่าพวกดาราที่ชอบฟุตบอล นักฟุตบอลชื่อดังอะไรว่ามา
มาร่วมสนุกกัน
อ่าทำกิจกรรมเล่นเกมกันเดี๋ยว
ในรายการ แล้วตอนนี้ทำงานคนเดียวเนี่ย
จริงเหรอ เก่งเหรอทำคนเดียวจริงเหรอ
ทำคนเดียวครับ
ทำคนเดียวเลย
ทั้งหาข้อมูล
ใช่
research ตัดต่อทุกอย่าง
ใช่เพราะด้วยความแบบเหมือนแต่ก่อนเราทำกราฟิกมาก่อนแล้วเราก็เคยแบบตัดต่อวิดีโอด้วยเราก็เลยแบบพอทำได้อะไรเงี้ยเหมือนตามอารมณ์ตัวเองด้วยเมื่อก่อนค่อนข้างมีวินัยเราเซตเลย
อืม อืม อืม
อ่า
ว่าวันนี้เราเพจเราจะโพสต์กี่โมงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตั้งเวลาล่วงหน้า
อ่า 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 อ่า
หลังๆไม่ใช่
ตามอารมณ์
มันข้อเสียของงานทำคนเดียวคือแบบถ้าเราไม่
ไม่มีใครบิวอัพ
ใช่
อยากรับสมัครทีมงานเพิ่มไหม
จริงก็อยากแต่มันไม่มีตังค์
อ่ะ
ทำคนเดียวแล้วมัน burnout เงี้ยแก้ปัญหาตัวเอง
ส่วนใหญ่ก็คือปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวไฟมันจะกลับมาเองเมื่อเราไม่มีตังค์
อ่ะแล้วภรรยาช่วยอะไรหรือไหม
เรื่อยๆคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้แฟนก็เปิดดาวเหมือนกัน
ไม่เป็นไร ถ้าเรา burn out เรามีนี่อาชูล่า
หมดพลังใช่ไหม
หมดพลังเครื่องดื่มจากประเทศญี่ปุ่นสัญชาติญี่ปุ่น
อ่าอ่า เราเดี๋ยวเราเติมพลังเลย
ลองดื่มกันดื่มกัน อ่า
อ่า
เปิดได้เลยฮะนี่อันนี้เป็นเครื่องดื่มเป็น Energy Drink นะครับ เป็นยี่ห้ออาชูรานะครับ มีส่วนผสมนำเข้าจากญี่ปุ่น
ใช่
โดยตรงเป็นไงฮะรสชาติ
อืม ดีฮะอร่อยเลยฮะ
ทำมาสำหรับคนรุ่นใหม่ที่แบบ
อืมดื่มแล้วเท่ ดื่มแล้ว cool อืม
activity กินแล้วเท่กินแล้ว cool ไง
กินแล้วสดชื่นนะ
ไม่ต้องเขินเลยเวลาเดินออกไปถือข้างนอกนะ
อาชูล่า
อาชูล่ากลับไปนี่ปั่นงานเลยนะ
เดี๋ยวผมไปทำเห็ดก่อนนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
งั้นเราให้โจ้ฝากผลงานไว้หน่อย
ครับผม
ว่าตอนนี้จะติดตามโจ้หรือไปเจอโจ้ได้ที่ไหนถ้าเกิดใครอยากจะไปเจอตัวเป็นๆ
ก็ตอนนี้มีช่องอ่า YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok เต็มข้อนะครับภาษาไทยเลยนะครับผม
อืม แล้วถ้าเกิดใครแบบอยากจะไปเจอโจ้บ้างอยากไปคุยเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ช่วงนี้ก็เอาตรงก็อยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกก็ถ้ามีก็แบบมีไปเตะบอลบ้างอะไรครับใช่
หรือบ้าง อ่าก็อาจจะเจอได้ตามสนามบอล
ครับ
ฝากไว้ด้วยกับผลงานของโจไอซ์เบิร์กของเรา
ครับผม
นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรา แล้วก็ถ้าเกิดใครถูกใจมากฝากกด Super Thanks ให้เราด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝากติดตามช่องของโจ้ด้วย
กับ
ครับ
เต็มข้อนะครับทั้ง
เต็มข้อนะฮะได้ทั้ง
YouTube แล้วก็ Facebook
แล้วก็ TikTok
ครับผม
นะ
และทุกสัปดาห์เราจะมีแขกพิเศษรับเชิญมาแบบนี้ เพราะเราจะมาคุยฟุตบอลแบบไม่ใช่กูรู เพราะกูคือแฟนบอล
เพราะกูคือแฟนบอล
เซนอนวันนี้ปืนโตมาสองปืนใหญ่คู่
แมนยูมาแน่
ถ้าชอบเนื้อหาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 411PLAY เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอบคุณครับ